ฟังเค้าเอามาพูด เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น
สวัสดีค่ะ พบกับฟังเค้าเอามาพูดและไผ่แก้วค่ะ เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เรามาใน อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว เกิน ยี่สิบ แล้ว เย้ ปรบมือให้ตัวเองนะ <laughs> โอ้ย กว่าจะเข็นตัวเองมาได้นี่ โอ้ แต่ละคนค่ะ ส่งกำลังใจกันหน่อยนะ วันนี้เรามาเจอกันใน อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ให้ชื่อว่าเริ่มเลยเถอะ เลิกนับวินาทีเพื่อความสำเร็จ หลายคนบอกว่าแหม พอเห็นชื่อของตอนนี้แล้วเนี่ย บางคนเนี่ยสคิปข้ามไปเลยนะ ไม่อยากจะฟังนะ เพราะว่ามันก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม แต่ถ้าเกิดฟังนี่ไม่แน่นะ มันอาจจะโดนใจดำ แทงใจดำ แล้วก็ทำให้เราได้ทำอะไรที่เราบังเอิญบังเอิญคิดเอาไว้นานแล้วก็ได้ เออ แล้วมันอาจจะทำให้เราได้สำเร็จก็เป็นไปได้นะคะ ในวันนี้อย่างที่บอกว่าเป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว ดังนั้นก็จะเอาเรื่องราวต่างๆมาฝากทุกคนกันเหมือนเดิมค่ะ กับฟังเค้าเอามาพูด ทั้งฟังมาด้วยอ่านมาด้วย หรือว่าไปเจอเจอมาหรืออะไรมาก็ตามเนี่ย อะไรที่ถูกใจก็จะเอามาบอก เอามาพูด เอามาเล่ากัน อาจจะเป็นเรื่องที่คุณคุณรู้กันอยู่แล้วแหละนะ แต่ก็อยากพูดไง ใช่ไหม ก็พูดได้ไม่เป็นไร เพราะว่าบางทีเนี่ยการที่เราได้พูดเรื่องเดิมๆอยู่บ้างเนี่ยนะคะ คุณผู้ฟังมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ย้ำกับเรื่องที่เราอาจจะละเลยมัน หรือว่าเราเคยทำมันได้ แต่มีบางวันเราทำมันไม่ได้แล้วเราก็หลงลืมมันไป เหมือนกับไหมในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ไหมหลงลืมความโฟลว์กับชีวิตของไหมไปเลยเป็นปี ทำให้เรารู้สึกว่า เพิ่งจะรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยมีความสุขน้อยลงในหนึ่งปีโอ้โห รันทดเหลือเกิน <laughs> ดังนั้นการที่เราได้ย้อนกลับมาฟังกลับมาพูดกันในเรื่องเดิมกันอยู่บ้างเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะรู้แล้วอะไรแล้วก็ตามเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่ดี หนึ่งก็คือได้ทบทวนค่ะ อย่างที่สองก็คือสมองคนเราไม่สามารถที่จะ จำอะไรได้ทั้งหมด ไม่สามารถที่จะเอาทุกสิ่งอย่างเนี่ยมาโชว์เอาไว้ได้ทั้งหมด เราก็เหมือนจอคอมพิวเตอร์อะที่มันต้องเปิดทีละโปรแกรม เปิดทีละหน้าต่างอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะคะ วันนึงอาจจะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมา แล้วก็เปิดลืมไป เปิดอันนี้ไปเรื่อยๆลืมไปว่ามีอีกหน้าต่างนึงที่มันจะเป็น หนทางในการแก้ไขปัญหาอะไรได้อะไรประมาณอย่างเนี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นการที่เราได้มาฟังอยู่บ่อยๆ ได้มาพูดกันอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะรู้แล้วก็ตาม หรือว่าจะเพิ่มเติมกับเรื่องที่เรายังไม่รู้ถึงที่สุดก็ตามเนี่ยหมายถึงว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นคอนเซปต์ของฟังเค้าเอามาพูดกันในทุกๆตอนทุกๆ อี พี กันด้วยนะคะ คุณฟังคะใน อี พี นี้มันเกิดมาจากที่ไหมเนี่ย ฟังเป็นพอดแคสต์ย้อนหลังนะคะของ The Standard นี่แหละค่ะ แต่ฟังเป็นคำนี้ดีของ Big Boon เขาไม่ชอบเขานะ ไม่รู้สึกว่าการได้ฟังแต่ละครั้งเนี่ยมันมันก็ได้อะไรเหมือนกัน แล้วก็แต่ว่าใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งตอนนี้เขาทำมาเป็นพันๆแล้วนะคุณผู้ฟัง แต่ตอนนั้นที่เขาออกเนี่ยเป็นตุลาคมปี สองพันยี่สิบ ก็ปีเศษๆเมื่อเมื่อเมื่อปีที่แล้วโดยประมาณประมาณนี้นะคะในตอนนั้นเขาใช้ชื่อ อี พี ว่าฟังไม่ใช่สิใช่ฟังไม่เกี่ยวใช้ชื่อ อี พี ว่ากด ยี่สิบ วินาที ใช้ความขี้เกียจให้เป็นประโยชน์นะคะคุณบิ๊กบูลเขาบอกว่าเขาเนี่ย ไปได้อ่านหนังสือเล่มนึงมาชื่อว่าเอ่อ The Happiness Advantage เออของคุณชอนเอกเอคอเขาเรียกแบบนี้นะเขาพูดแบบนี้นะเราก็พูดตามเขานะภาษาอังกฤษเขาดีกว่าเราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟังตามเขาแล้วก็พูดตามเขานะคะ ในนั้นน่ะก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็ ฟังแล้วก็เกิดประโยชน์มากมายทีเดียวนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคอนเซปต์ของ หนังสือเล่มนี้เนี่ยบิ๊กบูลเขาเล่าเอาไว้ว่า จะทำอะไรเมื่ออยากทำต้องทำภายในเวลา ยี่สิบ วินาที ที่เราอยากทำเลยเพราะถ้าเกิน ยี่สิบ วินาทีนั้นแล้วเราจะไม่อยากทำอ่ะบางคนบอกโอ้โหนับหนึ่งถึงยี่สิบหรอไม่อยากทำตั้งแต่ สามถึงห้า วินาทีแรกแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีมามามาแบ่งปันกันอีกนะคะบางคนก็บอกว่ามันมีกฎสามวินาทีอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันเราคุยกันถึงเรื่องนี้ก่อนว่า ยี่สิบ วินาทีเนี่ยมันมีอะไรบ้างหนังสืออ่า Happiness Advantage ของคุณชอนเอคอร์เนี่ยนะคะก็น่าหมายว่าถ้าใครมีโอกาสอ่านใครอ่านภาษาอังกฤษเก่งๆเนี่ยก็น่าอ่านนะคะเพราะว่าเฉพาะเท่าที่บิ๊กบุญเขาเล่าให้ฟังเนี่ยคุณผู้ฟังคะมันก็โอ้ ดูน่าดูดูน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว เรื่องของเรื่องหนึ่งก็คือว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าอยากทำอะไรคุณต้องทำภายใน ยี่สิบ วินาทีเพราะถ้าเลยไปแล้วเราจะไม่ทำ ดังนั้นเขาก็มาย้ำค่ะว่าถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยนอะไรให้ได้เลยนะคือเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยนอะไรก็ตามเนี่ย การที่คุณจะเปลี่ยนอะไรให้ได้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เปลี่ยนแปลงมันให้ได้จริงๆอ่ะ มันจะต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณมี will power หรือว่าพลังของจิตเนี่ย พลังจิตเนี่ยนะ พลังของจิตใจของคุณน่ะ มากแค่ไหน แล้วมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องอาศัยพลังในการที่คุณทำมาแล้ว สักพักไม่ใช่นะ การที่คุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรให้ได้ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องใช้ตัว will power เนี่ยในตอนต้นตอนเริ่มแรกเสมอ คุณฟังคะไหมเนี่ยได้มีโอกาสเรียน หลักสูตรครูสมาธิของสถาบันพลังจิตตานุภาพ ซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยชื่อสถาบันพลังจิตตานุภาพเนี่ยก็คือ Will Power Institute เนี่ยเองนะคะ เอ่อการที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่านได้สอนว่าคนเราจะทำอะไรก็ตามมันจะต้องใช้พลังจิตหรือที่เราเรียกว่า will power บางคนพอพูดว่าพลังจิตก็นึกถึงเรื่องลี้ลับเรื่องอะไรจริงๆไม่ใช่ มันเป็นกำลังใจพลังใจอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะพอหนังสือเล่มนี้บิ๊กบูลเขาเอามาพูดนี่มันตรงกันเป๊ะเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอาจารย์หลวงพ่อเคยบอกว่าคนเราเนี่ยมันจะมี will power อยู่แล้ว มีกำลังใจมีพลังใจของเราอยู่แล้ว มีพลังจิตของเราอยู่แล้ว แต่คุณรู้หรือเปล่าว่ามันน่ะไม่ได้มีอยู่แบบ infinity นะ มันไม่ได้มีอยู่ไม่จำกัด และมันเป็นสิ่งที่ใช้แล้วหมดไปได้ด้วย พอเราฟังในตอนที่เรียนแบบนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นเรื่องศาสนาหรือเปล่า เรื่องความเชื่อหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าใครได้ฟังพอดแคสต์ของคุณบิ๊กบูลใน อี พี สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คำนี้ดีเนี่ยนะคะ คุณจะรู้ได้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องของ ศาสนาหรือไสยศาสตร์หรืออะไร มันเป็น fact ค่ะ มันคือความเป็นจริงนั่นเอง เออเขาบอกว่า will power เนี่ยมันจะมีอยู่จำกัด ดังนั้นมันจะมีวันหมด ถ้า คนเราไม่มี will power ไม่มีกำลังใจ เราก็จะไม่ทำอะไร เราก็จะขี้เกียจ มันก็เป็นธรรมดา ดังนั้นการที่เราขี้เกียจนั้นมันเป็นธรรมดาค่ะคุณผู้ฟัง เราก็อย่านึกว่า โอ้โห ทำไมเราช่างขี้เกียจจังเลย คนอื่นเขาไม่มีขี้เกียจเลยไม่ใช่ เพียงแค่ว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะไอ้ความขี้เกียจนั้นได้ เขามีเขาอาจจะมีอุบายมากพอ นี่พระอาจารย์หลวงพ่อเคยสอนไว้ว่า คนเรามันต้องมีอุบายนะ ในการที่จะเอาชนะอะไรให้ได้เนี่ยนะคะ ดังนั้นในวันนี้เราก็จะมาบอกกันเลยว่า เออ คุณชอนเอคอนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรให้ได้ คุณคุณจะต้องมี will power ในตอนต้นก่อนเสมอ คือในตอนที่เราจะเริ่มต้นทำ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องโฟกัสว่าเราจะเริ่มมันยังไง how to start นั่นเอง เราจะเริ่มมันยังไง เราต้องโฟกัสไปที่ the first step เลยค่ะ ขั้นแรกเลยเราจะเริ่มมันยังไง ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเริ่มมันยังไงดี แล้วก็ใช้กำลังใจใช้พลังใจที่จะเริ่มมันในตอนนั้น พยายามค่ะที่จะ เทค เอ่อ จริงๆแล้วบางคนบอกว่าพยายามแล้วนะ แต่มันไม่ได้อะ มันทำแล้วมันยากเหลือเกิน เอาอย่างนี้ค่ะ เราจะมีเทคนิคง่ายๆมาฝาก นั่นก็คือว่าคุณพยายามที่จะหาอะไรที่ลงมือทำได้เลยง่ายๆอ่ะ เออ ลงมือทำกับมันได้ง่าย ในนี้เขายกตัวอย่างว่าเคยมีคนพูดเป็นประจำว่าถ้าเกิดอยากออกกำลังกาย แล้วไม่ได้ไปวิ่งออกกำลังกายสักที สิ่งที่คุณควรทำก็คือว่าทำให้การออกกำลังกายมันง่ายขึ้น ยกตัวอย่างเช่น คุณออกกำลังกายในบ้านได้ไหม มันจะได้ง่ายขึ้น ออกกำลังกายหน้าหมู่บ้านได้ไหม มันจะได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องแบบออก โอ้โห กว่าจะไปออกกำลังกายตื่นขึ้นมาขับรถออกไป ห้ากิโลต้องวิ่งในสนามกีฬา สนามกีฬาก็ไม่ได้ต้องเข้าฟิตเนส ฟิตเนสก็อยู่ไกลซะเหลือเกิน ฟิตเนสอันนี้อุปกรณ์ไม่สะอาดต้องไปฟิตเนสอันนู้น ไม่ได้เริ่มแน่นอนค่ะ แต่ถ้าคุณอยากจะเริ่มได้เลยเนี่ย ลองดูค่ะ ใส่ชุดออกกำลังกายไว้นอนเลยก็ได้ เออ ใช่ไหม อันนี้เป็นเทคนิคที่หลายคนแนะนำนะ ตื่นขึ้นมาปั๊บก็ลุกขึ้นมาเลย แล้วก็อยู่ในชุดออกกำลังกายเรียบร้อยแล้ว ออกไปเดินเลยทันที อะไรประมาณอย่างเงี้ย เออ หรือว่าใส่รองเท้านอน <laughs> ไม่ขนาดนั้นใส่ถุงเท้าได้ ไม่ต้องถึงขนาดใส่รองเท้านอนนะ แต่ว่าถ้าคุณต้องทำเลย ทำ คุณได้ทำเลยทันทีเนี่ย มันจะมีโอกาสได้ทำมากกว่า แล้วก็พยายามเซตเอาไว้ให้มันง่ายๆ ไม่ต้องยากจนเกินไป ตัวอย่างตะกี้ที่บอกเนี่ย น่าจะเข้าใจนะคะ นอกจากนั้นคุณจะต้องบอกตัวเองว่าเลิกเฉื่อยแล้วก็ลุกขึ้นมาเริ่มต้นทำนิสัยดีๆ บางคนบอกมันยาก เอาอย่างนี้แล้วกัน เอาเป็นเรื่องกินไหม เออ หนึ่งเทคนิคข้อแรกก็คืออย่าทำให้มันยาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณไม่อยากจะกินของหวาน อย่าทำให้มันยาก เอาของหวานออกไป จบ ไม่ซื้อของหวานเข้ามาเก็บในตู้เย็น จบ ถูกไหม โอเคนะ อย่างที่สองก็คือว่าถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะ เอ่อ กิน เอ่อ อะไรที่มันเพื่อสุขภาพ สมมติสมมติกินวิตามิน กินวิตามิน ใช่ป่ะ คุณนั่งตรงไหนบ่อยอ่ะ คุณนั่งหน้าทีวีบ่อย สมมติไป นั่งหน้าทีวีบ่อย คุณรู้อยู่แล้ว คุณนั่งหน้าทีวีบ่อย คุณอยากจะได้กินใช่ไหม วิตามินใช่ไหม คุณถ้าเอาวิตามินไปเก็บเอาไว้ในกล่องยา แล้วเดินไปหยิบวิตามินในกล่องยา เอ๊ะ หรือฉันจะเดินไปหยิบน้ำก่อนดีอ่ะ หรือฉันจะแบบต้องเลือกแก้วใบไหนวะ ถึงจะดี อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน วิตามินก็จะอยู่แต่วิตามิน แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราจ้องขวดวิตามินแล้วก็แข็งแรงแล้ว <laughs> อะไรประมาณอย่างเงี้ย ทำให้มันง่าย ด้วยการเอากล่องวิตามินมาวางเอาไว้ที่หน้าทีวี ไม่พอใช่ไหม คุณรู้สึกได้เลยว่าคุณเป็นคนขี้เกียจมาก เอาน้ำมาวางไว้หน้าทีวีด้วย เอามาวางเอาไว้ก่อนเลย ตั้งแต่ก่อนที่ไม่กินวิตามินนี่แหละแก้ว แก้ว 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 เอามาวางเอาไว้ด้วย วิตามินด้วย เอาวิตามินอยู่ในขวด เปิดยากเหลือเกิน เอา เอา เอาวิตามินเอาใส่ถุงเอาไว้ก็ได้ อะ โอ้โห ชีวิตอะไรมันขี้เกียจขนาดนั้น แต่ว่าอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำให้ทุกอย่างเนี่ย มันง่ายแบบนี้ละ คุณก็จะทำ ทำมันได้ง่ายเลยอะค่ะ คราวนี้ก็จะ อุ๊ย หันไปปั๊บ เห็นวิตามินปั๊บ หยิบมา ทานเลย ดื่มน้ำเลย ทันที จบค่ะ ทุกอย่างโอเค จบผ่าน ดังนั้นวิธีแรกก็คือ เซตให้มันง่าย วิธีที่สองก็คือว่าอันนี้ดีมากเลยนะ เขาไม่ได้เรียกวิธีที่สองนะ แต่ว่าหมายบอกเองว่าวิธีการที่คุณจะทำนิสัยดีๆได้เนี่ย ก็ให้เราหนึ่งเซตง่ายๆนะ อย่างที่สองสร้างอุปสรรคให้นิสัยแย่ๆของเรา แล้วอำนวยความสะดวกให้นิสัยดีๆ โอ้โห อันนี้แบบ โดนมากเลย สร้างอุปสรรคให้นิสัยแย่ๆ เอาเรื่องกินง่ายๆ สมมุติว่าคุณไม่อยากจะกินของหวาน สร้างอุปสรรคให้กับการกินของหวานด้วยการหนึ่ง ไม่ซื้อของหวาน อย่างที่สอง สมมุติว่ามันทนไม่ได้กิเลสหนาจริงๆซื้อมาแล้ว ให้คุณเอาของหวานมัดใส่ถุง โอเคนะ มัดใส่ถุง เก็บไว้ในกล่องสองชั้น แล้วเอาไปเก็บไว้ในช่องผักในตู้เย็น แล้วล็อกตู้เย็นไม่ต้องล็อกขนาดนั้น ลองดูสิว่ามันยังไปหยิบมากินได้อีกนี่ มันก็จะสุดยอดแล้ว นอกจากนั้นบางคนบอกโหพี่มันยากมากมันรู้อยู่ตรงนั้น คุณต้องอำนวยความสะดวกให้นิสัยดีๆด้วย ยกตัวอย่างเช่น คุณไม่อยากกินของหวาน แต่คุณอยากกินผลไม้ คุณก็เอาผลไม้มาปอกเอาไว้ก่อน หรือไม่อยากจะปอกก็ซื้อแบบที่เขาปอกมาแล้ว แล้วคุณก็เอาผลไม้เนี่ย จัดใส่จานไว้ให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วใส่เอาไว้ในตู้เย็นเหมือนกัน แต่เป็นตู้เย็นในชั้นที่แบบเปิดมาปั๊บเจอเลยทันที เอาส้อมใส่ไปด้วย <laughs> จะได้จิ้มเลยทันที ปั๊บหยิบออกมาได้เลย เออ อย่างเงี้ยมันจะดีกว่า เปิดตู้เย็นปั๊บฟืดจึ๊บ คุณจะหยิบอะไร ระหว่างของที่พร้อมกินแล้ว มีส้อมเสียบ เสียบ เสียบส้อมไว้เลยก็ได้อะ ส้อมเสียบเอาไว้เรียบร้อย กับของที่แบบคุณจะต้อง เปิดไอ้ชั้นอะไรนะ เก็บผักใช่ไหม แล้วก็หยิบกล่องออกมา สองชั้น ชั้นแรกเปิดกล่องออกมา ชั้นที่สองเปิดกล่องออกมา ชั้นที่สามแกะหนังยาง เอาหนังยางใส่สักสองชั้นอีกอ่ะสี่ชั้น ถ้ามันยังกินของหวานได้อีกนะ แสดงว่าชีวิตคุณควรอ้วนละ ถูกไหม อันนี้ก็คือการสร้างอุปสรรคให้นิสัยแย่ๆ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับนิสัยดีๆนั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวจะเอาไปวงเล็บด้วยดีกว่าเออ ใส่ชื่อตอนไปด้วยแบบว่าเลิกนับวินาทีเพื่อความสำเร็จ บวกสร้างอุปสรรคให้นิสัยแย่ๆ และอำนวยความสะดวกให้กับนิสัยดีๆ <laughs> ชื่อยาวไป เดี๋ยวเอา เอา เอาชื่อสั้นๆ ชื่อเดิมมาดีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น การที่คุณจะเลิกนิสัยแย่ๆได้เนี่ย ยกตัวอย่างเช่นนิสัยแย่ มันคือการขี้เกียจ ขี้เกียจอ่านหนังสือ คุณก็จะต้อง replace ด้วยนิสัยดีๆ นั่นก็คือเอาหนังสือมาวางเอาไว้ให้อยู่ใกล้ก็ได้ อันนี้เป็นการเซตให้มันง่ายใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นมือถือ เออ ระหว่างการอ่านหนังสือกับการเล่นมือถือดีกว่า อ่า ชอบ ชอบ ชอบเข้าไปเล่นเกมในมือถือใช่ไหม สร้างให้มันเลิกนิสัยแย่ๆ คือสร้างอุปสรรคให้นิสัยแย่ๆ และเซตให้นิสัยดีๆนั้นมันเกิดขึ้นได้ การเซตนิสัยดีๆก็คือเอาหนังสือที่คุณคิดว่าคุณต้องอ่านนั้นมาวางเอาไว้ใกล้ๆตัวนะ โอเค วางไว้ใกล้ๆตัวมือถือคุณก็ลบแอปที่เป็นเกมออกไปซะ เอาสิ เอาสิ เอาอย่างนี้เลย ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเคละฉันว่างละว่างจากงานละฉันจะใช้เวลาว่างของฉัน มันมีสองอย่างระหว่างมือถือกับหนังสือเอาให้มันอยู่ใกล้ๆกันเลยก็ได้ถูกไหมแต่ว่าพอคุณหยิบมือถือขึ้นมาปั๊บเนี่ยอ้าว ไหนจะต้องเข้าไปโหลดเกมไปต้อง sign in ต้องไปอะไรอย่างนี้อีกวุ่นวายใช่ป่ะแต่หันไปเห็นอ้าวมือถือไอ้หนังสือก็อยู่ใกล้ๆแล้วอ่ะเอามาอ่านซะหน่อยรับรองได้เลยว่าคุณจะมีโอกาสในการอ่านหนังสือมากกว่าการเล่นเกมแน่นอนเพราะว่าเล่นเกมเนี่ยคุณสร้างอุปสรรคให้มันแล้วต้องสร้างอุปสรรคด้วยนะก็คือแบบจะต้อง delete มันออกไปหรือทำอะไรก็ได้บล็อกมันก็ได้อะไรก็ได้ที่คุณจะทำมันยากหน่อยอะแค่นี้ค่ะคุณก็สามารถที่จะได้ใช้เวลาว่างแล้วแล้วก็ มันมันได้บำบัดตัวเองอะอย่างน้อยก็ได้ใช้เวลาว่างแต่ใช้เวลาว่างกับสิ่งที่ดีเอาเหมือนการกินเมื่อกี้อย่างน้อยคุณก็ได้กินนะแต่แทนที่คุณจะกินขนมหวานใช่ไหมซึ่งมันสร้างอุปสรรคให้มันแล้วอะคุณก็ได้กลับมากินผลไม้ที่มันเป็นสิ่งที่ดีแต่อย่างน้อยคุณก็ยังได้กิน มันไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอดอะเอออย่างเงี้ยมันก็จะดีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะเป็นกฎพื้นฐานง่ายๆที่จะบอกคุณได้เลยว่าถ้าคุณอยากจะมีนิสัยดีๆอยากจะสำเร็จเนี่ยนะสร้างอุปสรรคให้นิสัยแย่ๆแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับนิสัยดีๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่าง อีกอย่างหนึ่งนะนั่นก็คือว่าทำเลยทันทีค่ะ บางทีเนี่ยเรารู้แหละว่าเออเราเนี่ยอยากจะทำอะไรเรามี plan จะทำอันนั้นอันนี้แต่เราได้แค่ plan แล้วก็นิ่งเอาไว้นะคะไม่พูดไปหลายตอนแล้วยังไงก็ไปฟังเลยแล้วกันนะย้อนไปตอนแรกๆนะคะแต่ว่าที่แน่ๆก็คือว่าเลิกผลัดวันประกันพรุ่งค่ะเพราะว่าการผลัดวันประกันพรุ่งนั้นจะทำให้คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยเลิกผลัดวันประกันพรุ่งเขาบอกว่ามีกฎอยู่ข้อนึงว่ากฎสามวินาทีนั่นเอง เออใหม่ไปอ่านอ่านหลายๆเพจมากนะคะก็ต้องขออภัยที่ไม่ได้ย้อนกลับไปแล้วก็ให้เครดิตเขาแต่ว่าอ่านมาหลายๆหลายๆหลายๆเว็บไซต์หลายๆเพจเนี่ยเขาบอกว่าสาเหตุหลักของการผลัดวันประกันพรุ่งนั่นก็คือความกลัวนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง เวลาที่เราใช้สมองเริ่มคิดมากกว่าสามวินาทีเนี่ยสมองของเราก็จะเริ่มสร้างแบบเขาเรียกว่าเป็นร่างแหของการคิดลบอันนี้หมาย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 คิดเองนะคำนี้คืออาจจะผิดก็ได้นะแต่เป็นร่างแหของการคิดลบอะค่ะว่าเฮ้ยทำอันนี้สมมติว่าหมายบอกว่าหมายจะทำชาอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่ะหมายก็เริ่มเออเดี๋ยวทำชาขายดีกว่า ปั๊บ ทีเนี้ยหมายก็จะพอเลยสามวินาทีไปแล้วหมายก็จะมีความรู้สึกว่าเออแต่ว่า เขาก็ทำกันเยอะแล้วนะพวกชาเบลนน่ะ เออแล้วเราจะขายได้ไหมอ่ะแล้วเราจะใส่ซองยังไงดีอ่ะแล้วเราจะเริ่มต้นยังไงดีอ่ะแล้วโลโก้เรามันก็ไม่สวยอ่ะแล้วใครจะคิดโลโก้ให้เราแล้วเราเอาเงินจากไหนไปโอ๊ยสารพัดค่ะทุกคนดังนั้นถ้าเกิดว่าหมายเป็นอย่างนั้นนะหมายจะไม่ได้ทำเลยแต่หมายก็จะใช้กฎอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยเราต้องทำเลยนะไม่ได้ทำได้ทุกอย่างนะแต่ว่าบางอย่างที่มันออกมาเป็นผลงานแล้วเป็นเพราะว่าใช้กฎของการเลิกผลัดวันประกันพรุ่งนี้แหละค่ะ เขาบอกว่ากฎสามวินาทีเนี่ยคนเขียนมีอยู่เว็บไซต์หนึ่งอ่ะเขาบอกว่าได้ข้อคิดมาจากนิยายอันหนึ่งที่พระเอกชื่อว่าดอนฮวนค่ะดอนฮวนเนี่ยพระเอกเนี่ยนะเวลาจะเห็นสาวๆที่ชอบอ่ะจะเข้าไปจีบเลยภายในเวลาสามวินาที ถ้าเกิดเกินสามวินาทีแล้วเขาไม่จีบละ เพราะว่าอะไรเขาจะต้องจีบภายในสามวินาทีเสมอ เนื่องจากว่าชอบใจแล้วจีบเลยไงไม่งั้นน่ะมันก็จะเริ่มคิดเยอะนานเกินไปจะทำให้เราเนี่ยยิ่งกลัวค่ะหมายบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าสาเหตุหลักของการผลัดวันประกันพรุ่งก็คือความกลัวนั่นเองเราก็จะคิดว่าเอ้ยสวยขนาดนี้มีแฟนแล้วแน่เลยสวยขนาดนี้เขาไม่เอาเราหรอกโอ้ยเขารวยขนาดนี้เขาไม่มาสนใจเราหรอกอะไรอย่างเนี้ยมันก็จะเริ่มแล้วค่ะเริ่มสร้างร่างแหแห่งการคิดลบถ้าเราจีบเลยไม่แน่เขาอาจจะชอบก็ได้คนหน้าตาไม่ดีอย่างเราคนแบบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็อาจจะชอบก็ได้อาจจะเป็นบุพเพสันนิวาสมาแล้วก็ได้เออหรือว่าถ้าเขาไม่ชอบจะได้รู้ไปเลยว่าไม่ชอบจะได้ไปหาจีบคนใหม่ต่อจะได้ไม่ดักดานแล้วก็เสียเวลานะคะทีเนี้ยถ้าอยากทำอะไรก็ต้องทำเลยภายในสามวินาทีอย่าให้สมองมันต้องประมวลผลค่ะเพราะว่าเวลาสมองเราประมวลผลแล้วเนี่ยอันนี้เป็นหลักการเลยนะว่าเราก็จะเริ่มคิดแล้วว่าทำมันดีไหมนะแล้วสมองเราก็จะพาเราเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานตลอดเวลาค่ะเพราะว่านี่มันคือธรรมชาติเพราะสมองของเรานั้นไม่ได้มีพลังงานอยู่ตลอดเวลากลับไปเรื่อง will power ตะกี้นะเราไม่ได้มีพลังอยู่ตลอดเวลาเมื่อเรารู้ว่าเฮ้ยเรากำลังต้องใช้พลังเนี่ย มันก็จะเริ่มปฏิเสธทันทีแล้วมันเริ่มปฏิเสธทันทีนั้นปั๊บพอมันเริ่มเข้าสู่กระบวนการของมันมันก็จะพาเราเข้าสู่ safe mode ค่ะคุณผู้ฟังแล้วเราก็จะไม่ได้ทำอะไรเลย ดังนั้นในวันนี้ชวนคุณหนึ่งเลิกผลัดวันประกันพรุ่งด้วยกฎสามวินาทีอย่างที่สองค่ะเลิกนับวินาทีก็ได้ ทำอะไรต้องอยากทำภายในเวลา สามถึงยี่สิบ วินาทียี่สิบวินาทีเยอะไปนะยี่สิบวินาทีอยากทำทำเลยแล้วคุณจะต้อง รู้จัก เซตให้ขั้นตอนแรกที่คุณจะทำนั้นมันง่ายเสมออย่าทำให้มันยากอย่าทำให้เป็นเรื่องยากอย่าสร้างข้อแม้เยอะ และสิ่งสำคัญก็คือสร้างอุปสรรคให้กับนิสัยแย่ๆและอำนวยความสะดวกให้กับนิสัยดีๆเพื่อที่จะให้มันแทนที่ replace กันได้นั่นเองนะคะก็เอาเป็นว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ไหมฟังมาอ่านมาแล้วก็เอามาฝากให้ทุกคนได้เริ่มเลยเถอะ ทันทีเลยเริ่มเลยมีอะไรอยู่บ้างคะที่คุณผู้ฟังคิดเอาไว้แล้วก็ยังไม่ได้ทำอาจจะคิดไว้ตั้งแต่ห้าปีที่แล้วแปดปีที่แล้วเอามาปัดฝุ่นใหม่ปัดฝุ่นใหม่แล้วก็ลองเอามาดูนะว่ามีอะไรบ้างที่เราผลัดวันประกันพรุ่งแล้วก็ยังไม่ได้ทำถ้าเป็นอย่างนั้นเริ่มเลยเถอะเลิกนับวินาทีเพื่อความสำเร็จนั่นเองนะคะคุณผู้ฟังคะและนี่ก็คือทั้งหมดของฟังเค้าเอามาพูดใน episode นี้ค่ะหวังว่าการฟังในวันนี้จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นนะคะติดตามฟังเค้าเอามาพูดกันได้ใหม่ ทั้งในอ๋อไม่ใช่สิ คือถ้าเกิดอยากติดตามฟังเค้าเอามาพูดเออก็สามารถติดตามได้ทั้งใน Spotify ค่ะ ใน YouTube ค่ะ ใน Google Podcast Breaker แล้วก็ Pocket Cast นะคะ Radio Public ก็ได้ หรือในอะไรอะไรเนี่ย ลองไปค้นหาใน Google ก็ได้นะคะ ฟังเค้าเอามาพูด เขากับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยสะกดอย่างนั้นได้เลยนะคะ ฟังเค้าเอามาพูด เมื่อคุณเจอแล้วค่ะ ก็คลิกเลือกตอนที่คุณต้องการที่จะฟัง เข้ามาฟังได้นะคะ ชอบ episode ไหน episode ไหนมีประโยชน์ก็รบกวนแชร์ต่อๆกันไปได้นะคะ ครบถ้วนกระบวนความใน episode นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน episode ถัดไปค่ะ กับฟังเค้าเอามาพูดสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ฟังเค้าเอามาพูด เพราะการฟังจะช่วยให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น